หม่ำ จ๊กมกรับแท้จริงแล้วโหน่ง ชะชะช่าผอมลงเพราะป่วยและ นักแสดงตลกอารมณ์ดีชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่างโหน่ง ชะชะช่า ซึ่งที่เราเห็นกันอยู่ว่าโหน่งนั้นมีรูปร่างอ้วนที่เราคุ้นตากันกันดี แต่จู่ๆช่วงนี้โหน่งมีรูปร่างที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดจนแฟนคลับแห่ถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น แสดงความห่วงใยถึงโหน่งจำนวนมาก ก่อนหน้านี้หม่ำ จ๊กมกได้ตอบติดตลกไปว่าผอมลงมีสองอย่างคืองานเยอะและเกมเมียจับได้ น่าจะเป็นอันหลังคิดมาก ล่าสุดหม่ำ จ๊กมกได้ตอบอีกครั้งว่าสาเหตุที่โหน่งผอมลงนั้นป่วยหรือเปล่า หม่ำก็ตอบว่าป่วยแล้วครับแต่เขาทำงานหนักอยู่ที่ร้านทำงานทั้งวันตากแดดทั้งวันเป็นคนชอบทำแต่งร้านไปเรื่อยข้าวปลาไม่ค่อยกินเลยผอมลงไปนิดนึงไม่มีอะไรครับตัวก็บอกเขาตลอดว่าพักผ่อนบ้างนะ ตังไปทำไมเยอะแยะเอาแค่พอดีพอดีก็พอแล้ว ที่เห็นเขาซูบซูบก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามึงไปหาหมอหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไปปกติ แค่ไม่ค่อยได้กินข้าวเท่านั้นเองไปเป็นสิบอยู่มั้งแต่ก็ดีแล้วอ้วนมากก็ไม่ไหว เคยป่วยมาทีหนึ่งแล้วคือเขาไม่ได้เครียดเป็นคนรื่นเริงปกติคนเครียดจะไปกอดนักแสดงได้เหรอ